หลังจากที่น้องนะครับได้ดูตัวเลขของ limit ความสูงในช่วงวัยนี้นะครับพี่เข้าใจเลยนะครับว่าน้องส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้สึกยังไงเพราะอย่างที่พี่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าพี่เนี่ยมาเพิ่มความสูงครั้งแรกเมื่อตอนที่พี่นะครับอายุ 22 เรียกได้ว่านะครับอาจจะช้ากว่าน้องๆหลายคนด้วยซ้ำถ้าเกิดจะมีใครนะครับมาเข้าใจเรื่องของความเจ็บปวดของการเพิ่มความสูงในวันที่มันสายเนี่ยพี่นะครับก็เป็นหนึ่งนะครับในคนนั้นที่เข้าใจน้องแน่นอนตอนนี้นะครับพี่ก็เข้าใจเลยนะครับว่าน้องๆหลายคนนะครับอยากสูงขึ้นแต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถทำอะไรมันได้มากมายแล้วนะครับเพราะว่า growth plate ของเราเนี่ยมันก็คงใกล้ที่จะแข็งตัวเต็มที่แล้วและนี่นะครับก็คือสิ่งที่พี่อยากจะบอกต่อจากนี้นะครับน้องนะครับต้องตัดสินใจแล้วนะครับว่าน้องนะครับจะเดินยังไงต่อในเรื่องของความสูงเพราะว่านะครับถ้าเกิดน้องเนี่ยไม่เลือกที่จะเดินต่อในเรื่องนี้พี่ก็เข้าใจได้นะครับแต่ว่าสำหรับพี่นะครับตอนนั้นนะครับพี่เลือกที่จะเดินต่อเพราะว่าอย่างน้อยนะครับ 1-3 เซนเนี่ยมันก็ยังมีความหมายแล้วก็นะครับเราได้ลองแล้วดีกว่าว่าเรายังไม่ได้ลองแล้วก็เราก็มานั่งเสียใจทีหลังเพราะว่านะครับน้องๆอาจจะเป็นคนที่โชคดีนะครับที่ยังสามารถสูงได้อยู่สำหรับคนที่ไปต่อนะครับพี่ก็มีเรื่องนึงนะครับที่ต้องย้ำให้น้องๆนะครับได้ฟังเลยนั่นก็คือเรื่องของ limit ความสูงโดยที่พี่นะครับจะย้ำอีกรอบนะครับว่า limit ความสูงคือความสูงที่น้องนะครับสามารถสูงได้มากที่สุดในแต่ละปีนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดใครเนี่ยที่ไม่ได้ดูแล3องค์ประกอบของความสูงเนี่ยตัวเลข limit ความสูงที่เราไปเช็คกันเมื่อสักครู่นี้นะครับมันจะไม่ได้ตามนั้นแน่นอนและที่สำคัญเลยห้ามลืมคำแนะนำที่พี่ให้ไว้ในบทต่างๆนะครับถ้าเกิดอยากสูงเนี่ยทุกคนจำเป็นต้องทำนั่นก็คือถ้านอนเร็วได้ก็นอนแต่การทานนะครับเป็นเรื่องที่มันสำคัญมากๆซึ่งทุกคนเนี่ยจำเป็นนะครับที่จะต้องทานไข่ให้ได้วันละ3ฟองส่วนเรื่องของการออกกำลังกายน้องๆเนี่ยก็สามารถไปดูในบทที่แล้วได้เลยว่าเรานั้นเนี่ยถนัดแบบไหนแต่ที่สำคัญเลยนั่นก็คือห้ามทำผิดและระยะเวลาที่ควรออกกำลังกายต่อ1ครั้งนั่นก็คือขั้นต่ำ45 นาทีแต่เป็นไปได้นะครับควร1ชั่วโมงและใน1อาทิตย์ควรออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยนะครับ3วันแต่ทางที่ดีต้อง 4-5 วันและน้องทุกคนนะครับควรต้องออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยนะครับ6 เดือนขึ้นไปส่วนเหตุผลนะครับก็ตามบทเรียนที่เราได้เรียนกันมาแต่สำหรับใครนะครับที่ต้องการจริงจังในเรื่องของความสูงแบบที่ดาราและศิลปินเขาทำกันนะครับก็สามารถเข้ามาเรียนได้นะครับที่คอร์ส Tall for Life สูงได้ในคอร์สเดียวแต่สิ่งที่พี่นะครับอยากจะแนะนำน้องๆมากที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือคอร์สท่าออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความสูง Fit for Tall เพราะว่าอย่างที่เราได้เรียนไปนะครับว่าการออกกำลังกายนะครับมันคือหัวใจหลักของความสูงถ้าอยากสูงเนี่ยทุกคนเนี่ยยังไงก็ต้องทำและที่สำคัญเลยนะครับการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความสูงนะครับมันยังสามารถเพิ่ม limit ความสูงในแต่ละปีได้เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่มันสำคัญมากๆและถ้าออกกำลังกายในคอร์สนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสูงโดยตรงและที่สำคัญเลยคือสนุกทำง่ายไม่น่าเบื่ออยู่ที่ไหนนะครับก็ทำได้โดยที่คอร์สนี้เนี่ยราคาก็ถูกมากๆเพียงแค่ 120 บาทต่อ 1 สัปดาห์ เฉลี่ยแล้วนะครับแค่เพียงวันละ 15 บาทเท่านั้น หรือว่าแบบรายเดือนนะครับก็จะถูกลงหน่อย และพิเศษเลยถ้าเกิดน้องคนไหนนะครับที่เอาจริงนะครับก็จะลดขึ้นไปอีกครับตกเฉลี่ยแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น แต่นะครับต้องผ่านเงื่อนไขตามที่พี่กำหนดเรียกได้ว่านะครับคอร์สนี้นะครับราคานี้เนี่ยน้องทุกคนเนี่ยเรียนได้แน่นอน และที่สำคัญเลยนะครับคอร์สนี้นะครับถ้าเกิดใครนะครับที่เรียนมากกว่า 2 เดือนขึ้นไปนะครับส่วนใหญ่นะครับน้องเนี่ยก็สามารถจำท่าแล้วก็เรียนรู้ท่า แล้วก็เอาไปออกแบบในท่าทางของตัวเองได้ แต่ว่านะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่ไม่ได้มีเวลานะครับที่จะมาออกแบบท่าทางของตัวเองนะครับน้องเนี่ยก็สามารถเรียนคอร์สนี้ได้ต่อได้เลย เพราะว่านะครับราคาคอร์สนี้เนี่ยมันก็ถูกมากๆ เพราะฉะนั้นใครนะครับที่อยากสูงเนี่ยคอร์สนี้นะครับมันคือคอร์สที่น้องทุกคนนะครับควรต้องเรียน และที่สำคัญเลยนะครับน้องเนี่ยอยู่ในช่วงวัยที่มันสูงได้ยากที่สุด และถ้าเกิดน้องนะครับไม่ได้เรียนคอร์สท่าออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความสูงโดยตรงเนี่ยน้องคิดว่าน้องจะสูงได้ดีหรือเปล่า นั่นแหละครับมันคือเหตุผลนะครับที่น้องๆนะครับควรต้องเรียน เพราะว่าพี่นะครับก็ยังหาเหตุผลไม่ได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดเราอยากสูงเนี่ยทำไมเราถึงไม่เรียนคอร์สนี้สำหรับคอร์สนี้นะครับพี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ